สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ 42 ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาทบทวนนิดนึงนะคะ โดยคลิปแรกนะคะ จะเป็นการ ถักระบายนะคะ1ชิ้น แล้วคลิปที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการถักเชื่อมระหว่างระบายที่ 1 กับ 2 นะคะ แล้วคลิปที่ 3 ก็จะเป็นการเชื่อม นะคะ การเชื่อม แล้วคลิปที่ 4 นะคะก็คือ ก็จะเป็นการที่เอาระบายนะคะ ชั้นถัดมาเนี่ยมาต่อนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ ถักแขนนะคะ การถักแขน โดยรายละเอียดนะคะ ก็คือ เราถักระบายตัวเสื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด14 ระบาย แล้วก็นำไปต่อกับแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวเสื้อนะคะ โดยจะใช้แขนเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่เชื่อมระหว่าง ระบายกับตัวเสื้อค่ะ โดยแขนเนี่ยนะคะ จะถักทั้งหมดเนี่ย8เห็นไหมคะ นี่จะเป็น 1 2 3 4 นะคะ4คูณ2เป็น8นะคะ แล้วก็ใช้ 2 อันนี้นะคะ มาต่อกับตัวเสื้อแล้วก็ระบายนะคะ โดยเมื่อใช้ไป2แล้วใช่ไหมคะเราเมื่อแบ่งครึ่งกันปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น7นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหลือ5นะคะ1 1 2 3นะคะ4แล้วก็5นะคะ เราจะมาเริ่มต่อตรงนี้เลยนะคะ โดยตรงนี้เนี่ยเราก็ถักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด7แถว9แถวค่ะ แถวละ7นะคะ แล้วก็ควักธรรมดาให้เป็นลายตาข่ายนะคะ เราจะมาต่อตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงอาจจะไม่ตรง 1 2 3 4 5นะคะ5ก็จะมาต่อตรงนี้ นะคะ โดย ทบทวนนิดนึงนะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์6ค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์6นะคะ ใช้ของทิวลิปเจแปนนะคะ เมื่อถักปุ๊บเนี่ยก็จะมีความถี่หรือความห่างของโซ่เนี่ยนะคะ 1.0 มิลลิเมตรค่ะ ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเบอร์ 16 นะคะ อันนี้ถักไว้แล้ว 1 1 นะคะ ระบาย 1 1 ชิ้น ก็จะถักอีก 7 นะคะ สักครู่นะคะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ 1 2 3 เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ตรงนี้ที่เราจะต่อเนี่ย ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะคะ ปุ๊บ ระบายก็โซ่2นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ มาร้อยเข้าด้วยกัน 1 2 3 4 5 นะคะ ก็ลอดห่วงตรงนี้นะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2ปุ๊บนะคะ แล้วก็ไปถัก ต่อ กับระบายที่จะเป็นแขน พอ1คอโซ่3พอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่5โซ่5นะคะ ก็พลิกกลับ แล้วก็พอ1คอ โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ ก็โซ่2เรียบร้อยนะคะ เราก็ร้อยนะคะ ติ่งนี้กับ ด้านหลังนะคะ ที่เป็นตะข่ายก็ลอดห่วงแล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอค่ะ โซ่3พอ1คอ โซ่5พลิกกลับนะคะ พลิกกลับ ก็จะเป็น พอ1คอนะคะ โซ่3เรียบร้อยก็ พอ1คอโซ่2นะคะ แล้วเราก็ไปร้อย กับระบายตัวเสื้อแล้วก็ ตัวเสื้อนะคะ ลอดห่วงโซ่2ค่ะ โซ่2นะคะ ก็พลิกกลับ ตรงนี้นะคะ ก็โซ่3พอ1คอแล้วก็โซ่3แล้วก็พอ1คอแล้วก็โซ่5เรียบร้อยก็พลิกกลับ ก็จะประมาณนี้นะคะ โซ่3พอ1คอก็โซ่2นะคะ แล้วก็ติ่งตรงนี้นะคะ ก็ลอดห่วงแล้วก็ตัวเสื้อด้านหลัง ก็ ลอดห่วง ก็โซ่2พอ1คอ โซ่3แล้วก็พอ1คอก็โซ่5โซ่5นะคะ เช็คว่า ได้3ติ่งแล้วนะคะ1 2 3ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่9โซ่5แล้วใช่ไหมคะ6 7 8 9นะคะ แล้วก็พอ1คอ ตรงแกนนะคะ โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ พอ1คอ แล้วก็โซ่2นะคะ โซ่2เราก็ร้อย ลอดห่วง แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ ตรงแกนนี้นะคะก็จะเป็น พอ1คอค่ะ โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2นะคะแล้วหลังจากนั้น ก็จะเป็น พอ1คอ9ครั้งนะคะเริ่มจะทำเป็นพัดแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะมันเป็นแกนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไปลอดห่วง นะคะ แล้วก็โซ่3ค่ะ โซ่3พลิกกลับนะคะ พอ1คอ1ครั้งตรงพอ1คออันแรกนะคะแล้วก็พอ1คอ3ครั้งในพอ1คอ1หลัก1 2 3แล้วก็ตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วก็เป็น1 2แล้วก็3ก็1 2 3 ตรงนี้ซ้ำ ตรงนี้จะเร็วนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าก็จะเป็นขั้นตอนที่มันซ้ำกันนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพอหนึ่ง สุดท้ายก็จะเป็นพอหนึ่งคอ2ครั้งนะคะ ตรงที่เราจะเริ่มแกนเนี่ยนะคะ ตรงที่เราจะร้อยเนี่ย เราจะต้องสร้างแกนไปด้วยนะคะ คือเราก็อย่าลืม ก็จะเป็นโซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอตรงแกน โซ่3 แล้วก็พอ1คอนะคะ ก็โซ่2ค่ะ แล้วก็เราก็ไปร้อยปกตินะคะ เชื่อมระหว่างระบายกับตัวเสื้อ ลอดห่วงก็โซ่2นะคะ พลิกกลับ อันนี้ก็เริ่มสร้างเป็นแกนนะคะ เหมือนกับที่เราทำระบายปกตินะคะ พอ1คอแล้วก็โซ่3นะคะ แล้วก็พอ1คอค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โซ่2ค่ะ พอ1คอตรงนี้ที่อันแรกนะคะ แล้วก็โซ่2เว้นไป1นะคะ แล้วก็พอ1คอ โซ่2เว้นไป1ก็พอ1คอ ตรงนี้ก็จะซ้ำกันนะคะ โซ่2แล้วก็พอ1คอนะคะ โซ่2ก็พอ1คอ โซ่2แล้วก็พอ1คอ โซ่2แล้วก็พอ1คอ โซ่2พอ1คอ โซ่2พอ1คอ โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอ โซ่2แล้วก็พอ1คอ แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็พอ1คอตรงโซ่ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พอมาถึงตรงนี้มันย้อนกลับมาแล้วนะคะ เราก็จะไปลอดห่วงตรงแกนของเราตรงติ่งตรงนี้ นะคะ แล้วเราก็โซ่3เป็นหลักค่ะ โซ่3เป็นหลักพลิกกลับนะคะ ในแถวนี้นะคะ ก็จะเป็นพอ1คอนะคะ พอ1คอ ในช่องว่างเราจะพอ1คอ2ครั้งนะคะ แล้วก็พอ1คอตรงหลัก1ครั้ง พอ1คอในช่องว่าง2ครั้ง พอ1คอตรงหลัก1ครั้ง นะคะ เรียบร้อยนะคะก็จะเป็น พอ1คอ ในช่องว่าง2ครั้ง พอ1คอตรงหลัก นะคะ พอ1คอ พอ1คอช่องว่าง2ครั้ง ก็พอ1คอตรงหลัก พอ1คอ2ครั้งช่องว่าง แล้วก็พอ1คอตรงหลักนะคะ พอ1คอ2ครั้งในช่องว่างพอ1คอตรงหลักค่ะ พอ1คอ2ครั้ง นะคะ แล้วก็ ตรงหลักแล้วก็พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็ตรงหลัก พอ1คอ2ครั้ง ก็ตรงหลักนะคะ ก็ตรงหลัก พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็ตรงหลักนะคะ พอ1คอ2ครั้ง แล้วก็ตรงหลักนะคะ เรียบร้อยนะคะตรงนี้เราก็จะไปข้างหน้านะคะก็คือเราจะเริ่มร้อย แล้วก็โซ่2ค่ะพอ1คอโซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ ก็โซ่2ค่ะแล้วเราก็ร้อยระบายนะคะ กับตัวเสื้อ แล้วก็เราก็ลอดห่วงก็โซ่2ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็พลิกกลับโซ่2แล้วนะคะ พอ1คอ โซ่3พอ1คอนะคะ แล้วก็โซ่2ค่ะ พอ1คอ โซ่2ข้ามไป1ก็แล้วก็พอ1คอนะคะ โซ่2พอ1คอ โซ่2นะคะ แล้วก็พอ1คอ ก็โซ่2ก็พอ1คอนะคะ โซ่2พอ1คอ โซ่2เว้นไป1ก็พอ1คอ โซ่2พอ1คอนะคะ โซ่2แล้วก็พอ1คอ โซ่2 แล้วก็ พอ1คอนะคะ โซ่2แล้วก็พอ1คอ โซ่2แล้วก็ พอ1คอนะคะ โซ่2แล้วก็พอ1คอ โซ่2พอ1คอ โซ่2แล้วก็พอ1คอ โซ่2พอ1คอนะคะ โซ่2พอ1คอ โซ่2พอ1คอนะคะแล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ พอ2คอนะคะ ไป พันตรงนี้1รอบนะคะ แล้วก็ ไปเกี่ยวกับติ่งตรงนี้เพราะว่าเราวกกลับมาแล้วใช่ไหมคะ1รอบนะคะก็ รวบ3แล้วก็รวบ2ค่ะแล้วก็โซ่5พลิกกลับนะคะ พอพลิกกลับปุ๊บ เราก็จะไปเกี่ยวกับ ระบายอันแรกนะคะเห็นชัดไหมคะระบายอันแรก แล้วก็ เราก็ไปลอดห่วงตรงนี้นะคะ ก็โซ่1ค่ะ แล้วเราก็ พอ1คอ ตรง โซ่ที่3ที่เป็นหลักนะคะ แล้วก็ พอ1คอในช่องว่างโซ่4แล้วก็พอ1คอนะคะ แล้วก็พอ1คอในช่องว่าง นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในการร้อย ระบายนะคะ ระบายตรงแขนกับร้อยเข้ากับระบายแล้วก็ตัวเสื้อนะคะ เมื่อร้อยเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นแขนเสื้ออันนี้ก็จะเป็นระบายอันนี้จะเป็นตัวเสื้อนะคะ ร้อยก็ประมาณนี้นะคะโดยเอาลายที่เราถนัดด้านหน้าเนี่ยเอาไว้ประกบกันนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ